ใครเห็นแล้ว ก็ไม่ว่าจะเป็นเช่นนี้ แต่โชคดี พุทธศาสนิกชน เพราะว่าพุทธศาสนิกชนนี้ รวมเป็นสิ่งเล็ก เราเรียก พุทธบริษัท พุทธ ชีวิตฆราวาส ลำบากลำบน สรุปแล้วชีวิตคนเหล่านี้ มีหลายแบบหลายประการ ถ้าสรุปแล้วจะมีสองสาย มีสาย พระ เมื่อมาที่วัดแล้ว เราก็รู้กันแล้วว่า วัดนี้เป็นศูนย์รวม ของชาวพุทธ หมายความว่า ป่าอาหาร อาหารทางใจ สำคัญ ทุกอย่าง แต่ตามที่เรารู้มา เช่นการแข่งขันกีฬา ไม่ว่ากีฬาประเภทไหน นักมวย ฟุตบอล หรือการละเล่นต่างๆทำไมคนจึงไปรวมกันที่สนาม
อาจารย์ เอาดีๆไม่เอาดีๆอุ้ย ตายยิ้มใส่ไปถ่าย
จึงใหญ่โตมาแล้ว โตขึ้นจากนี้ เราเรียกว่าเป็นวัดนี้ เราก็มีที่ มีศาลามีประตู มีโบสถ์มีกำแพงมีประตูวัด และก็มีศาลาอเนกประสงค์ที่เราเห็นอยู่นี้ ฉะนั้นความสามัคคีของ หมู่คณะสงฆ์ ลำดับการวัดของการ ที่มาพุทธเราทำอยู่นี่เขาเรียกว่าลำดับทาน ถ้านำข้าวปลาอาหารมาจากบ้าน นำเงินทองมาจากบ้าน มาถวายพระคุณเจ้า แล้วนำเงินทองมาบริจาค เพื่อ มีศาสนธรรม มีศาสนบุคคล มีศาสนวัตถุ มีศาสนสถาน มีศาสนพิธี ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ เขาเรียกว่าศาสนพิธี พิธีไหว้พระพระสงฆ์ และพิธีสงฆ์ ในปฏิทานของพระในวัด ซึ่งหลวงปู่และอาจารย์แสวงวางไว้ มาวัดนี้เหมือนมาวัดบ้านเรา สถานที่ก็กว้างใหญ่ไพศาลมีโบสถ์ มีศาลากระเป๋าฉัน มีห้องครัว มีศาลมีบ้านของแม่ชี มีกุฏิของพระสงฆ์มีเจดีย์ และพระสงฆ์ก็ปฏิเวทนี่หลักการที่เราจะต้องศึกษา ถ้าไม่ศึกษาแล้ว รับรองว่า วุ่นวายยิ่งศรัทธาอ่อนๆยังคลอนแคลนอยู่นี่ไหวยากต่างที่ใกล้ที่ไกลฉุดมือลูกจูงมือหลานมา ทำบุญขอให้เราตั้งใจเรารู้ และจะพบพุทธศาสนาก็ยาก ทำไมยากอันนี้ท่านก็ได้ฟังมาแล้วจากพระคุณเจ้า หรือ YouTube ทุกวันนี้แสวงหา ธรรมะดีๆสบายมากถ้าใฝ่นะ ถ้าไม่ใฝ่ก็ไม่รู้ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาทำบุญออกพรรษา และมาทอดผ้าป่า มาถวายผ้าจำ